แต่ว่ามันก็น้ำนี่ก็ไม่ยอมกระจายอีกเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะรูต่อไปห่างอีกประมาณ40 เซน
ครับ
ก็เจาะเรื่อยๆเลยครับ รอบกองเลยแล้วก็ เจาะเสร็จให้มือปิดรูไว้ซะอย่าให้ความร้อนมันหนี เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันดีต่อจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในมูลสัตว์เนี่ยเขาชอบมากครับจะย่อยได้เร็วมาก
ครับ ก็เป็นปฏิบัติการ เหมือนกับนำเอาภูมิปัญญาพื้นบ้านโบราณโบราณมาใช้ก็คือ
ครับ ใช่เอาธรรมชาติมาเลียนแบบ
เวลาเราปลูกผักปลูกไม้ก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินไปตามนั้นใช่ไหมครับการทำปุ๋ยแบบนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เหมือนกัน
ครับก็เป็นนั้นว่าได้ชมลำดับขั้นการทำปุ๋ย เรียกว่าปุ๋ยหมักธรรมชาติกันแล้วฮะง่ายๆนะครับโดยที่ เป็นความรู้เป็นวิชาการที่ทางอาจารย์ธีรพงศ์นะครับได้คิดค้นจากภูมิปัญญาพื้นบ้านโบราณโบราณมา จนกระทั่งได้รับความนิยมและมีการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานนะครับแล้วก็ประโยชน์ที่อาจารย์ได้ให้กับชาวบ้าน สูงอย่างยิ่งนะครับตามถูกต้องตามแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ขอให้อาจารย์พูดส่งท้ายสักนิดหนึ่งครับก่อนที่จะ เบรกนะครับ
ครับก็ พ่อแม่พี่น้องท่านเกษตรกรหรือท่านที่สนใจอยากนำเศษพืชแทนที่จะเผาทิ้งเนี่ยหรือหน่วยงานใดสนใจอยากเอาระบบนี้ไปใช้เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเพื่อมาดูงานหรือจะมาดูงานที่เทศบาลเมืองแม่โจ้ก็ได้
ครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้กับสสสร่วมกับเทศบาลเมืองแม่โจ้ ร่วมกันทำโครงการ เราเอาเงินในโครงการเนี่ยเป็นค่า มูลโคขี้วัวให้เกษตรกร10กลุ่ม
ครับ ครับ
ทำปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้ครับแบบวิศวกรรมแม่โจ้1กองใหญ่ๆยาวๆเนี่ยครับ
ครับ ครับ
จากฟางข้าว ปรากฏว่าไปได้ดีมาก10กลุ่มนี้สนุกมากที่จะทำเพราะว่า ทำไปแค่2เดือนก็จะได้ปุ๋ยออกมาใช้ แล้วเขาก็อยากทำอีกเรื่อยๆก็แต่เทศบาลเมืองแม่โจ้โดยท่านนายกปิยศักดิ์ ก็น่ารักมากครับก็จัดหาโครงการสืบเนื่องมีจัดประกวดการทำปุ๋ยอินทรีย์ในระดับหมู่บ้าน
ครับ
ทำโครงการเกษตรอินทรีย์ซึ่งในอนาคตเนี่ยคงจะได้เห็นภาพเมืองแม่โจ้เทศบาลเมืองแม่โจ้เนี่ยเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ครับซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการ พอเราไม่เผาเราทำปุ๋ยพอได้ปุ๋ยมันก็จะเริ่มไปใช้ในการเพาะปลูกอินทรีย์ครับ
ครับการไม่เผาใบไม้เศษ ใบเศษหญ้าแห้งนะครับก็ทำให้ โลกเราไม่ร้อนเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นอีกประการหนึ่งต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับวันนี้นะครับครับครับ
ครับครับขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็หวังว่า รายการสาระดีลานนาในวันนี้นะครับคงทำให้ท่านมีความสุขและก็ชื่นชอบ กับการที่จะไปเยี่ยมชมนะครับ ในสวนสัตว์เชียงใหม่ซึ่งมีสัตว์นานาชนิดให้ท่านได้ชมกันนะครับสำหรับแรด ความสำคัญก็ได้รับทราบไปแล้วนะครับเราก็ ท่านเกษตรกรที่อยากจะ เอาใบไม้มาทำประโยชน์ก็คือมาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนก็ได้ทราบวิธีการแล้วนะครับ ครับพบกับรายการสาระดีลานนาในตอนต่อไป ในวันใหม่หรือวันอังคารข้างหน้านะครับ วันนี้เวลาหมดครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนุกเรียนสนุกคิด สนุกปั้น กับศูนย์ศิลปะสามมิติ Clayworks ที่เดียวที่ผสานคอร์สศิลปะสามมิติแสนสนุกเข้ากับหลักสูตรการเรียนรู้อย่างลงตัว Clayworks เน้นการเรียนรู้มิติสัมพันธ์และความคิดสร้างสรรค์ ได้รับการรับรองจาก Institute of Korea Clay Education ฝึกสอนเด็กๆ โดย Clay Master ที่ผ่านการอบรมจาก Clayworks Academy สอนแบบกลุ่มย่อใกล้ชิด ไม่กำหนดเวลา Clayworks ให้บุตรหลานของท่านมาปั้นฝันด้วยมือน้อยๆกับเราสิคะ Clayworks สาขาเชียงใหม่ ถนนนิมมานเหมิน อยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทย โทร 080 442 2525 หรือ 081 615 2525
I took my troubles down to Madame Rue. You know that gypsy with the gold cap too. She's got a pad down on 34th and Vine, selling little bottles of love potion number 9. I told her that I was a fop with chicks. I've been this way since 1956. She looked at my palm and she made a magic sign. She said, what you need is love potion number 9.
She bent down and turned around and gave me a wink. She said, I'm gonna make it up right here in the sink. It smelled like turpentine and looked like Indian ink. I held my nose, I closed my eyes, I took a drink. I didn't know if it was day or night. I started kissing everything in sight. But when I kissed that cop down on 34th and Vine, he broke my little bottle of love potion number 9. I held my nose, I closed my eyes, I took a drink.